กับมื้อนี้พาเข้ามาเบิ่งในบรรยากาศนะครับ สวนไผ่เศรษฐกิจ สวนไผ่เชิงพาณิชย์นะครับ ที่เห็นเป็นสภาพ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ ตัวนี้เป็นเบอร์ 3 อายุ 5 ปีเต็มนะครับ คุณสมบัติพิเศษของ เบอร์ 3 นะครับหน่อจะดกเป็นพิเศษ หน่อดกนะครับ7 ถึง 8 หน่อก็น้ำหนักประมาณโลนึงนะครับ7 ถึง 8 หน่อโลนะครับ ตัวนี้ก็ขยายพันธุ์โดยการขุดเหง้านะครับ ถ้าในฤดูแล้งนะครับ ช่วง มกรากุมภามีนาเมษานะครับ สามารถจำหน่ายได้นะครับ กิโลละ 60 บาทนะครับ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์ 3 นะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ้งเบอร์ 2 ครับ เบอร์ 2 ก็จะแตกต่างก็คือ ตัวนี้จะให้ หน่อดกและก็หน่อใหญ่นะครับ กับประมาณ4โล4หน่อนะครับหาหน่อ น้ำหนักโลนึงนะครับ คุณสมบัติก็จะ เหมือนกันรสชาติเหมือนกันนะครับ แตกต่างก็คือหน่อจะใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ และอีกตัวหนึ่งที่กำลังเป็นที่นิยมนะครับ ก็คือเบอร์ 9นะครับ ส่วนสถานีเฮ็ดนะครับเฮาเพิ่งลงเป็น ก่อแม่พันธุ์อยู่นะครับ ตอนนี้ปลูกได้บ่ทันถึงปีนะครับ กำลังแตก หน่ออยู่นะครับ แต่ด้านบนนะครับ ตัวนั้นก็จะใช้เป็นแม่พันธุ์ ตัวเบอร์ 9มีคุณสมบัติพิเศษก็คือขยายพันธุ์โดยการตอนได้นะครับ ตอนได้ ตัวนี้เป็นเบอร์ 2นะครับ ถ้าเป็นเบอร์ 9เราสามารถ ตอนกิ่งได้นะครับชำกิ่งได้นะครับเฮ็ดให้การขยายผลได้เร็วขึ้นนะครับ แต่แน่นอนเบอร์ 9นะครับ คุณสมบัติพิเศษก็คือหน่อใหญ่นะครับ ก็ประมาณ2หน่อ3หน่อโลนะครับ ก็กำลังเป็นที่นิยมกันนะครับ เนื้อที่ทั้งหมดนะครับข้างล่างเฮาปลูกไผ่2 ไร่นะครับ ก็ลง เป็นเบอร์ 3เป็นหลักนะครับ เบอร์ 3อยู่ประมาณ150กอนะครับ แล้วก็เบอร์ 2 50กอนะครับ ตัว อีกชนิดหนึ่งก็เป็นซางม่อนนะครับซางม่อนก็เพิ่งปลูกได้4 เดือนนะครับ ใช้เป็นแนวเขตนะครับ ก็จะขยายพันธุ์ ตัวซางมนก็ สามารถขยายพันธุ์โดยการ ตอนได้เหมือนกันนะครับและอีกตัวหนึ่งเป็นหลักเลยเฮา